วัดต่อไปต้องถามพี่โจว่าพอจะมีไฟฉายไหม
มีแต่แฟลชได้ปะ
ก็ยังพอได้ครับเพราะพระลูกวัด20กว่าชีวิตครับต้องจุดเทียนเนื่องจากว่าถูกตัดไฟ
อันนี้ไม่ได้ซ้อมเข้าพรรษา
ไม่ใช่แล้วพระบางรูปขอโทษนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าอินเทรนด์ไปแคมปิ้งนะ
ครับ
คือมันแคมปิ้งหน้ากุฏิเพราะว่าไฟฟ้ามันดับเวลาอยู่ในกุฏิมันร้อนเลยออกมากางเต็นท์แล้วขอโทษนะครับเต็นท์ที่ว่าไม่ใช่แคมปิ้งจริงๆดูสิสภาพคือเอาผ้าพลาสติกมาคุมกันฝนน่ะ
แล้ว อันนี้คือยังไงไม่คือค่าไฟไม่มีตังค์จ่ายหรอ
ไม่ใช่แค่ค่าไฟอย่างเดียว
ครับ
ค่าน้ำก็ไม่มีฮะ
เดือนหนึ่งเท่าไหร่แพงไหมติดไว้เยอะยัง
ก็ติดไว้หลายหมื่นอะ
นี่คือหลักหมื่นตายแล้ววัดเมื่อกี้ดูดิเงินเป็น10
โอ้โหเอามาดูวัดนี้กันหน่อยนะครับวัดบางพูดนอกอำเภอปากเกร็ดคือตอนแรกเห็นข่าวนี้ก็คิดในใจเหมือนกันว่าทุกทีเนี่ยเรามาขอความช่วยเหลือจากคนไทยผู้เมตตาให้กับน้องๆเยาวชนไทยที่บ้านขาดแคลนแต่คราวนี้ครับวัดใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย
ล้านเลยอ่ะ ครับ
ถูกตัดน้ำตัดไฟเพราะค้างมาแล้ว3 เดือน
โอ้ตาย
โอ้ยอะมาดูเรื่องนี้กันนิดนึงนะครับที่บอกว่าถูกตัดเพราะว่าตอนนี้ค้างเงินอีกประมาณสัก 20,000 บาทนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ทำให้ที่เห็นในภาพเลยครับพระภิกษุหลายรูป ไม่ทำไมแต่ละท่านเขาไม่ไปฝึกลงทุนกับอีกวัดหนึ่งบ้างล่ะเนี่ยจะได้เอาเงินมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
อันนี้แต่อันนี้ก็ต้องดูนะเพราะว่าวัดแต่ละที่เนี่ยต้องบริหารจัดการเรื่องของเงินวัดค่าน้ำค่าไฟให้ดีนะเอาจริงถ้าพูดไปแล้วอ่ะก็คือว่าอันเนี้ยก็อาจจะต้องกลับมาดูว่าคนเข้าวัดน้อยลงเงินวัดไม่มีหรือยังไงด้วยนะ
ครับ ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้ฮะเขาบอกว่าโอ้โถก็วัดเนี่ยมันไม่ค่อยดังไงแล้วทางวัดเนี่ยเขาอยู่กันแบบสมถะ
อืม
แต่วัดใหญ่นะ
วัดใหญ่อยู่
แล้วก็มีการรับกิจแบบต่างๆเช่นกิจสงฆ์แล้วก็งานฌาปนกิจแต่ช่วงนี้งดก่อนเพราะว่าไฟฟ้าไม่มี
ครับ
รับศพไม่ได้พูดตรงๆนะครับแล้วก็บอกว่าที่วัดแห่งเนี้ย
โอ้
เขาบอกว่าไม่มีการทำวัตถุมงคลเครื่องรางต่างๆ
อ่า
เงินเข้าวัดก็เลยน้อยยืนยันมาจากทางอดีตไวยาวัจกรวัดครับก็คือลุงสมใจบอกว่าโอ้ยถ้าจะให้เหลาเหลาเลยก็แล้วกัน
เหลาหน่อยสิ
สมัยผมเป็นไวยาวัจกรวัดสมัยก่อนนะ วัดก็เคยโดนตัดไฟมาแล้วเหมือนกันตอนนั้นเนี่ยค้างอยู่ 80,000 บาทเยอะกว่านี้อีก
เออ
ลุงสมใจบอกว่าผมเนี่ยด้วยความเป็นไวยาวัจกรผมเอาเงินส่วนตัวครับจ่ายแทนวัดไปเลย
โอ้โห
เพื่อให้วัดนั้นมีน้ำมีไฟใช้กันต่อจนกระทั่งผมไม่ไหวแล้วครับพอหมดจากหน้าที่การงานบอกว่าตอนนี้ทำได้อย่างมากก็คือกดซื้อแผงโซลาร์เซลล์ในแอปออนไลน์ทั้งหลายมาติดให้ตามวัดครับแต่พอตกดึกปั๊บมันก็ดับไปลองฟังเสียงกันหน่อยฮะ
จริง
แล้วเห็นบอกว่ามีการ ช่วยเหลือโดยการ ให้ ออกเงินค่าไฟให้ก่อนใช่ไหมครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับเป็นในราคาเยอะไหมยังไง ตอนนั้นออกไปประมาณเท่าไหร่ครับ
80,000
80,000 ไฟโดนตัดแบบนี้เลยเหรอเมื่อกี่ปีแล้วครับตอนนั้น
ก็ปีอะไร67อะ ปีที่แล้วช่วงเข้าพรรษาพอดี
นี่คือเสียงจากอดีตไวยาวัจกรวัดแล้วคนปัจจุบันล่ะไปสอบถามลุงสนิทกันบ้างครับก็บอกว่าเอาจริงๆนะที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการวิงวอนให้ชาวบ้านมาช่วยกันในการทำบุญจะได้เอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟถ้าตอนนี้เอาไปออกข่าวก็ฝากบอกต่อกันด้วยนะครับ
นะตอนนี้มีตรงไหนบ้างที่ดับ
ก็มีที่ศาลานี้ แล้วก็ที่ศาลาหน้าเมรุ แล้วก็บนวัด ก็ตอนก็มีเนี่ยก็เลยพระก็ต้องอยู่กันมืดๆอย่างนี้แหละ ที่ก็นอกจากว่าเดี๋ยวได้เงินมา ใครจะช่วยมาจ่ายค่าไฟ ก็ช่วยเป็นเจ้าภาพจ่ายค่าไฟคนละเล็กคนละน้อย ตอนนี้ก็เข้าวันที่2คือทางวัด ไม่มีเงินจะไปจ่ายค่าไฟ
ค้างอยู่เท่าไหร่ครับ
แต่ตอนนี้ก็56,000มั้งครับค่าไฟ
ทั้งหมด
3 เดือนครับ
ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่ทางด้านสำนักพุทธน่าจะเข้าไปตรวจสอบรายรับรายจ่ายของวัดนะครับก็คือวัดบางพูดนอกที่จี๊ดใจเพิ่มเติมครับพี่โจ
ครับ
คือว่าทีมข่าวลงพื้นที่ไปแล้วเนี่ยก็ไปสอบถามพระรูปวัดบางคนบางรูปถามว่าแล้วทำไมบางกุฏิเขาเปิดไฟได้ล่ะอ๋ออันนั้นเนี่ยคือพระรูปนั้นเนี่ยทางบ้านมีฐานะก็เลยไปขอมิเตอร์มาตั้งไว้ส่วนตัว
อุ้ยงงอ่ะคือวัดควรจะต้องอยู่ในระบบเดียวกันหมดเนาะ กลายเป็นว่าอ๋อนี่ก็คือต่อมิเตอร์ส่วนตัวค่าไฟเก็บที่ฉันนี่แหละไม่เกี่ยวกับคนอื่นอย่างนี้เหรอ โอ้ หวังว่าการบริหารจัดการวัดน่ะผมว่า
ครับ
วัดก็เหมือนบ้าน
ฮะ
เนาะวัดก็เหมือนบ้านแล้วก็หัวหน้าครอบครัวหัวหน้าบ้านก็คือเจ้าอาวาส
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าวัดแต่ละแห่งเนี่ย จะมีการบริหารจัดการเงินยังไง บางบ้านก็อาจจะเป็นบ้านใหญ่
อืม
ลูกน้องเยอะมีเงินที่มาหลากหลายช่องทาง
ครับ
ก็อาจจะบริหารเงินได้ไม่ยากแต่ถ้าเกิดเป็นบ้านเล็กมีสมาชิกอยู่อย่างจำกัดดูซิว่าแล้วทำยังไงถึงให้บ้านหลังนี้อยู่ได้เลยไม่ถูกตัดน้ำตัดไฟเพราะว่าค่าน้ำค่าไฟยังไงซะคุณใช้คุณก็ต้องจ่าย
ใช
ต่อให้คุณเป็นพระก็เหอะหน่วยงานรัฐก็เช่นเดียวกันนะครับขึ้นอยู่กับการวางแผนจริงๆ
่
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ